วันนี้นานา 365 Day จะพาเพื่อนๆไปชมบอนสายพันธุ์โคโลเซียนะคะ นั่นก็คือเขามีชื่อว่า Coffee Cup นั่นเองค่ะ ก็บอกเลยนะว่าพันธุ์นี้กำลังมาแรงอยู่นะ หลายๆท่านก็เห็นว่าตามหากันอยู่นะคะ ซึ่งลักษณะพิเศษของเขานั่นก็คือว่าใบที่ห่อหุ้มนี่แบบนี้นะคะ ลักษณะของเขาค่ะเหมือนแบบเป็นถ้วยอ่ะเขาก็เลยมีชื่อว่าบอนคอฟฟี่คัพนั่นเองค่ะ ตรงกลางดูตรงกลางนะคะ ตรงนี้ถ้าฝนตกเนี่ยน้ำก็จะแบบว่า ขังระหว่างกลางใบนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ เดี๋ยวน้ำเขาก็จะแบบว่าแห้งหายไปเองนะคะ ก็เป็นลักษณะโดยเฉพาะพิเศษของเขานั่นเองค่ะ เหมือนทรงถ้วยอะนะคะ เนี่ยคือ ลักษณะใบก็เหมือนใบบอนทั่วๆไปนะคะ แต่เขาจะออกเงามัน แล้วก็ใบจะไม่ได้กว้างใหญ่เท่าไหร่นะคะ ฝ่ามือถ้าโตก็ยังโตได้กว่านี้นะคะ อันนี้ก็บางท่านก็อาจจะเรียกว่าบอนใบถ้วย จะเป็นลายด้านหลังของเขา เส้นกระดูกชัดเจนนะคะ ด้านหลังนะคะ เส้นกระดูกก็จะประมาณสีดำ โทนน้ำตาลเข้มประมาณนั้นนะคะ บางท่านก็อาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบอนห่อเงินห่อทองก็ได้นะคะ เพราะว่าลักษณะใบของเขาเหมือนจะห่อเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็น ก้านของเขาหรือว่าลำต้นจะเป็นสีดำนะคะ หรือว่าสีออกจะแบบโทน ม่วงเข้มๆ ดำๆ น้ำตาลเข้มประมาณนั้นนะคะ นี่ก็มีลูกน้อยแล้วนะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นต้นเล็กๆนะคะ ก็เป็นต้นแม่พันธุ์ได้แล้วล่ะ ขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเกิดจากไหลของเขาก็ได้นะคะ หรือว่าเกิดมาจากกอใหม่จากลำต้นของเขาที่เป็นต้นแม่นะคะ กำลังน่ารักเลยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดตามไว้ได้นะคะ ติดตามเพจหรือว่าสวนของเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะติดตามจากช่องของเราไว้นะคะ พร้อมจำหน่ายเมื่อไหร่เราจะมาลงแจ้งให้ทราบค่ะ ก็จะเป็นบอนอีกชนิดหนึ่งที่น่าเลี้ยงนะ สายพันธุ์โคโลเซียนะคะ น่ารักดีค่ะ ลักษณะเขาจะไม่เหมือนใครไง จะแบบเก๋ๆดีอะนะคะ นู่นน่ะ ข้างบนจะเป็นสายพันธุ์บอนเหมือนกัน จะเป็นบอนกระดาษ บอนกระดาษด่างนะคะ อันนี้จะเป็นบอนถ้วยเนาะ ความพิเศษของบอนแต่ละชนิดก็แตกต่างกันไปนะคะ สีของบอนถ้วยจะเข้ม จะออกแบบสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็เงาเงาเป็นเงาเงา เส้นกระดูกก็เห็นได้ชัดเจนอยู่นะคะ ใบนี้ก็ใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึงค่ะ จริงๆเขาก็โตได้กว่านี้นะ ลำต้นค่อนข้างสูงค่ะ ชอบแดดนะ ปลูกได้ทั้งแดด แดดจัด แดดรำไรในร่มนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เกี่ยวกับบอนคอฟฟี่คัพค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ